จั่งใดเนาะครับเนาะ ปลูกป่ามันบ่แม่นว่าปลูกมื้อนี้มันแล้วเนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าปลูกมื้อนี้เนาะ มันจัดการเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับเนาะ เฮาก็ต้องเพียรนะครับเนาะ เฮาก็ต้องแต่งกิ่ง ต้องเลือกไม้ไว้เนาะครับเนาะ ว่าเฮาจะเอาไม้หยังไว้เนาะ เฮาก็เอาว่ากันไปเนาะนะครับเนาะ ในพื้นที่ผมนะครับเนาะ ผมซื้อไม้อีหยังมาเนาะ เพิ่นก็ปลูกไม้อันนั้นให้ละ แต่ว่าปลูกในสไตล์คนรับจ้าง เพราะผมบ่ทันได้ฮู้เนาะ ประมาณ 3 ปี 4 ปีที่แล้วว่าจะเอาไม้หยังมาปลูกนะครับเนาะ ผมก็เอาไม้ที่ปลูกเร็วเนาะครับเนาะ แล้วมันใหญ่เร็วนะครับเนาะ มาปลูก แต่ว่าธรรมชาตินะครับ จัดสรรเองว่าฝั่งนี้นะครับเนาะ เพิ่นอยากได้นะครับ ไม้พะยูงเด้อนะครับเนาะ เนี่ยไม้พะยูงนะครับเนาะ เนี่ยเพิ่นก็เลยเลือกเอาแต่ไม้พะยูงเนาะ ต้นสักบ่ใหญ่เห็นแต่ปลายนะครับเนาะ ต้นแดงกะบ่ใหญ่นะครับเนาะ ก็เลยมีแต่ป่าพะยูงฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนี้เพิ่นอยากได้นะครับเนาะ ไม้ตะเคียนนะครับเนาะ ไม้ยางนานะครับเนาะ กะใหญ่แต่ต้นตะเคียนยางนา มะฮอกกานี 4 ปีบ่ใหญ่นะครับ บ่คือฝั่งนั้น ฝั่งนั้นเริ่มส่ำโคนขาแล้ว ฝั่งที่ผมปลูกใกล้ผมนะครับเนาะ อันนี้มันเป็นธรรมชาติจัดสรรครับผมนะครับเนาะ ไม้ก็คือคนนี่ล่ะนะครับเนาะ คนอายุประมาณ 2-3 ปี ไปฮอด 14-15 ปี ก็กระลืดกระลาดนะครับเนาะ บ่เป็นตาเบิ่งดอกนะครับ บ่เป็นตาฮักตาแพงดอกนะครับเนาะ แต่ถ้า 15 ถึง 30 ก็โอ้ นะครับเนาะ เป็นตาฮักตาแพงนะครับเนาะ เป็นตาเพิ่มมูลค่าเนาะครับเนาะ คือกันครับผม ไม้คือกันนั่นละ เฮาก็ค่อยๆจัดสรรไปเนาะครับเนาะ เฮาก็ค่อยเลือกนะครับ ว่าเฮาจะเอาไม้หยังไว้นะครับเนาะ ไม้ที่ปลูกนะครับเนาะ มีมูลค่าหมดนั่นแหละ บ่ว่าจะเป็นเผาถ่าน บ่ว่าจะไปเป็นการแปรรูปเป็นไม้กระดานเนาะครับเนาะ หรือแปรรูปเฮ็ดเครื่องเรือน เครื่องดนตรีเนาะครับเนาะ หรือเฮ็ดสิ่งปลูกสร้างนะครับ เฮ็ดบ้านเฮ็ดสวนนะครับเนาะ ฝั่งนี้นะครับเนาะ เป็นป่าพะยูงเก่านะครับเนาะ เคยมีต้นพะยูงใหญ่นะครับเนาะ อันนั้นนะครับ เป็นไม้พะยูง แต่บ่แม่นเป็นไม้ปลูกนะครับเนาะ เป็นฮากเขาออกมานะครับเนาะ ผมก็ได้อานิสงส์นะครับเนาะ ฮากแทงทะลุนะครับเนาะ เขตแดนเข้ามาก็มีไม้พะยูงอยู่นะครับเนาะ เป็นไม้พะยูงที่เกิดจากฮากนะครับ ก็ใหญ่เติบนะครับเนาะ ก็พามาเบิ่งพามาชม ไม้ที่ใหญ่เร็ว คือไม้ที่ปลูกเร็วสำหรับผมนะครับเนาะ ณ ตอนนั้นเนาะ ตอนนี้ก็ แต่งกิ่งนะครับเนาะ ยางนา ผมจะฝากนะครับ ยางนาน่ะ คนว่ายางนานะครับเนาะ เห็นเห็ดกินเห็ด ผ่านไป 1 ปี 2 ปีเห็ดออกนะครับเนาะ กะเบิ่งดีๆ เนาะครับเนาะ ศึกษาดีๆ เรียนรู้ดีๆ นะครับเนาะ ผู้ใดที่ซื้อเชื้อเห็ดมาใส่ ผู้ใดที่หาเห็ดมาฝังเนาะครับเนาะ เนี่ย สำหรับผมเนี่ย ไม้ยางนานะครับ ผมมีอยู่นะครับเนาะ ประมาณ 50-60 ต้นฝั่งนี้นะครับเนาะ บ่ทันได้ใส่เชื้อเห็ด บ่ได้อิหยังเลยนะครับเนาะ ก็ปล่อยให้มันใหญ่ของเขาก่อน เดี๋ยวเฮาค่อยมาจัดสรร มาจัดการนะครับเนาะ ศึกษาเบิ่งก่อนนะครับเนาะ ว่ามันแม่นอีหลีบ่ เชื้อเห็ดน่ะ มันใส่ได้อีหลีตินะครับ น้ำขวดหนึ่งนะครับเนาะ ผสมดอกเห็ดดอกหยังแล้วมาเทมาหาดใส่ฮากนะครับเนาะ แล้วมันเกิดยางนะครับเนาะ เกิดเห็ดนะครับเนาะ มันเป็นในลักษณะแบบนั้นอีหลีบ่ ก็ศึกษาเบิ่งก่อนนะครับเนาะ แต่ว่าพื้นที่ผมนะ ไม้ยางนาผม 4 ปี บ่ทันได้มีเห็ดพอดอก แต่ว่าเริ่มมีนะครับเนาะ ปลวกมากินนะครับเนาะ เริ่มมีปลวกมาอยู่ เพราะว่าแถวนี้นะครับเนาะ เคยมีนะครับเนาะ คนมาหาบเห็ดปวกนะครับเนาะ เทื่อละกะต่าสองกะต่าออกจากป่าแถวๆนี้แล้วนะครับเนาะ เคยมีโพนปลวกเก่านะครับ แถวนี้ละ เป็นเห็ดปวกตาบนะครับเนาะ หาบออก แต่ว่าไพเซนะครับเนาะ ปลวกกะนะครับ เริ่มมาอยู่นะครับในพื้นที่ผม เพราะว่าผมมีกิ่งไม้นะครับเนาะ ปลวกกะมาอยู่มาอาศัยมากินกิ่งไม้ที่ผมตัดลงนะครับเนาะ อนาคตข้างหน้า อาจจะได้หาบเห็ดปวกออกจากป่านี่ล่ะ ป่ากับของที่ปลูกไว้นี่ล่ะ ปลูกว่าอยากจะได้ไม้ป่า ปลูกว่าอยากจะได้ไม้ใหญ่เร็วนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะ แต่ว่าพื้นที่เนี่ย ทันได้มีเห็ดออกดอก แต่ว่าถ้าไปเห็นจั่งซี้ในป่าน่ะ โอ้ย นะครับเนาะ จั่งใดก็ออก แต่ว่าผมจะบังคับให้ออกแล้วนะครับ ปีหน้าต้องมีต้นนะครับเนาะ เห็ดนะครับเนาะ ก็คือเห็ดละโงกหรือว่าเห็ดเผาะออกแล้ว เพราะว่าผมเอาดอกมาฝังนะครับเนาะ ผมบ่เชื่อว่าน้ำนะครับเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดน่ะ มันจะเฮ็ดให้เห็ดออกนะครับเนาะ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาไว้โดนขนาดใดนะครับเนาะ บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วมาผ่านไป 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เอามาราดนะครับเนาะ มันต้องใส่นั่นใส่นี่ ผมก็เลยเอาง่ายๆครับ เอาดอกเห็ดมาฝังเลย จะออกบ่ออกเดี๋ยวก็รู้กันนะครับเนาะ ในสำหรับปีหน้า สำหรับมื้อนี้เด้อ อาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะ กะสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะ กะสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ